สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนหนังสือจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะหน้า21นักเรียนเปิดได้เลยนะคะ หน้า21นี้นะคะจะเป็นเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะการดำเนินชีวิตนะคะการดำเนินชีวิตก็คืออะไรก็คือนักเรียนตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวนะคะถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยนักเรียนก็จะมาโรงเรียนใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงานแต่ตอนนี้มีโควิดอย่างเงี้ย การดำเนินชีวิตเราก็คือเปลี่ยนไป นักเรียนก็อาบน้ำ ตื่นเช้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวแล้วก็รอเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะคะก็ไม่ต้องมาโรงเรียนนะ ทีนี้อาจจะเป็นเรื่องบทที่1นะคะชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ไม่ต้อง นานเลยนะคะ2ปีนี้ก็ เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะคะนักเรียนอาจจะยังเล็กอยู่นะแต่นักเรียนก็ต้อง น่าจะนึกได้นะคะอย่างเช่นตอนอยู่อนุบาล2อย่างเงี้ย เรามาโรงเรียนแบบปกติพออยู่อนุบาล3เริ่มมีโควิดใช่ไหมคะ จะออกไปไหนมาไหนก็ต้องใส่หน้ากากใช่ไหม ก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ แล้วตอนนี้ขึ้นป.1 อีกไม่ได้มาโรงเรียนเลยนะนี่แหละนะคะ ก็คือ การชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ว่าในหนังสือเราเนี่ยจะเรียนเรื่อง อดีตนะนักเรียนจะกดตามคุณครูตรงนี้นะคะเห็นไหมคะอด อีตอดีตอด อีตออดีตนะคะอดีตคืออะไรอดีตก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เช่นเมื่อวานนี้ เราไปทำอะไรมาบ้างนะคะตอนอนุบาล3ปีที่แล้ว เราอยู่ชั้นอนุบาล3เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเป็นอดีตนะคะ กับอีกคำหนึ่งนะคะปอะจอปัด จออุจุ บอะนอบัน ปัจจุบันปัจจุบันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นตอนนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะเช่น ตอนนี้มีสถานการณ์โควิด นะเราจะต้องป้องกันตัวเองนะคะ ปีนี้ ฉันอยู่ชั้นป.1 อย่างเงี้ยเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเอาเรามาดูว่า มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะ ข้อที่1ขีดถูกทับสิ่งของเครื่องใช้ในสมัยอดีต นะคะสิ่งของเครื่องใช้ในสมัยอดีตดูรูปแรกนะคะ สองรูปนะระหว่างเตารีดผ้านะคะเตารีดนะคะเตารีดกับคอมพิวเตอร์นะคะอะไรเป็นเครื่องใช้ในสมัยอดีตคะนักเรียนดูสิคะ ของ ที่หนึ่งนะคะเราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ นักเรียนระวังนะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนมันสวยๆหน่อยนักเรียน ในหนังสือของนักเรียนนะคะแล้วนักเรียนใช้ดินสอใช่ไหมคะ สีดินสอมันจะดำแล้วสีมันจะไปเหมือนกับรูปภาพนะนักเรียนเขียนให้มันให้คุณครูดูออกด้วยนะ ต่อมาคู่ที่สองนะคะรู้จักไหมคะคู่ที่สองรูปแรกก็คือปรินเตอร์ค่ะปรินเตอร์ก็คือเราจะใช้คู่กับคอมพิวเตอร์นะคะรูปบนขวานะคอมพิวเตอร์แล้วเราจะพิมพ์งานจะทำอะไรก็ตามนะคะพิมพ์งานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องการจะเอาออกมาเป็นแผ่นกระดาษเหมือนในรูปภาพอย่างเงี้ย เราก็ปริ้นออกมามันก็จะเป็นรูปภาพเป็นตัวหนังสือออกมานะคะใส่กระดาษมาให้เรานะคะกับอีกอันนึงก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยนะคะก็มันจะมีปุ่มแถวๆนี้เห็นไหมปุ่มที่เรียงกันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นปุ่มนี้ก็จะมีตัวหนังสืออยู่ นะคะกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายก็จิ้มเอานะคะนักเรียนดูสิคะว่าอะไรเป็นเครื่องใช้ในอดีตคะ อะไรที่มันแบบของเก่าๆโบราณโบราณ เครื่องพิมพ์ดีดค่ะ พิมพ์ดีดนั่นเองหรือว่าเครื่องพิมพ์ดีดนะคะ คู่ล่างนะคะคู่ที่3นะคะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงกับกล้อง เครื่องเล่นแผ่นเสียงกับกล้องอะไรเป็นอดีตคะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงค่ะ นะคะเครื่องเล่นแผ่นเสียงกล้องนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะแต่เครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่ นะเขาจะเอาแผ่นเสียงนี่เอาไว้ตรงเนี้ยดำๆเนี่ยนะคะเขาจะเอาวางไว้ตรงดำๆเนี่ยนะคะเอาวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอันนี้เครื่องหมายถูกครูทับไปตรงเนี้ย เอาวางลงไปก็จะมี เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็จะหมุนนะคะแผ่นเสียงที่เรามีก็จะหมุนแล้วก็เสียงก็จะออกมาทางลำโพงตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หน้า22นะคะเปิดหน้า22ก็จะมีรูป2รูปนะคะรูปบนก็จะเป็นรูปคน ขี่เกวียน นะคะแล้วก็รูปล่างก็จะเป็นรูปคนขับรถกระบะมาดูรูปคนขับเกวียนเกวียนนี้ไม่รู้ใช้ขับหรือใช้ขี่นะ ใช้คำว่าอะไรนะคะเขาบอกว่าให้ดูภาพแล้วเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันอย่างสั้นๆรูปแรกเลย นักเรียนว่ารูปแรกเป็นอดีตหรือปัจจุบันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือ ตอนนี้ยังมีอยู่ เกิดขึ้นมาแล้วนะคะเราไม่เห็นคน ขับขี่เกวียนแล้วนะอันนี้ค่ะอดอีตออดีตอดอีตออดีต นี่นะคะเนี่ยจะเรียกว่าเกวียน นะคะจะมีล้ออยู่ด้านหลังนะคะแต่เกวียนเนี่ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่เองได้นะคะก็เลยต้องมีสัตว์ นะสัตว์เนี่ยมาจูงลากไปนะคะในรูปภาพนะคะก็จะเป็นวัว วัวนะคะ ผูกเกวียนไว้กับวัวแล้วก็ลากไปนะคะบางที่ก็จะใช้ควายนะคะถ้าเป็นอย่างเมืองนอกพวกฝรั่งเนี่ยเขาก็จะใช้ม้า นะคะ มันเป็นอดีตใช่ไหมคะเดี๋ยวเรา เขาทำอะไรเอ่ย ในอดีต ชาวสวน มักใช้ เกวียน บรรทุก สินค้า ในอดีตนะคะชาวสวนมักใช้เกวียนบรรทุกสินค้าค่ะ สินค้าด้านหลังนะคะ เกษตร สินค้าเกษตรคืออะไรนะคะเกษตรก็คือการปลูกข้าวปลูกผักปลูกผลไม้เลี้ยงสัตว์ นะคะ พวกนี้เป็นการเกษตรทั้งหมดเมื่อเราได้ อย่างเช่นในรูปภาพนี้น่าจะเป็นอะไรผักไหม ปลูกผักเสร็จแล้วนะคะปลูกผักหรือผลไม้อะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ จะเอาไปขายใช่ไหมคะผักก็เป็นสินค้าเกษตรจะเอาไปขายเนี่ยก็เอาใส่เกวียนด้านหลังนะคะแล้วก็ให้วัวนะลากจูงไปไหนคะ ไปขายค่ะ ที่ตลาด ไปขายที่ตลาดนะคะอันนี้ก็จะเป็นในอดีตนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น รถกระบะแล้วนะรถกระบะแล้วนะคะก็จะมีคำว่า ปัจจุบันปอะจอปัด จออุจุบอะนอบันปัจจุบันนะคะ เหมือนกันก็จะเป็นอะไรคะ ปัจจุบัน ชาวสวน ใช้รถกระบะ หรือ รถบรรทุก ขนสินค้า ขนสินค้านะคะก็ปัจจุบันก็จะเปลี่ยนเป็นใช้รถกระบะหรือรถบรรทุกนะนักเรียนคุณครูเชื่อว่าหลายๆคนเลยต้องเคยเห็นแบบเรา ขับรถหรือขี่รถเนี่ย ไปตามถนนเนาะก็จะเห็นมีรถกระบะเนี่ยมีของอยู่หลังรถเต็มเลยนะคะก็บรรทุกของไปขายนั่นเองนะคะไม่มีเกวียนแล้วเนาะในถนนมีไหมบ้านใครยังขี่เกวียนขับเกวียนอยู่ ไม่มีนะคะ อ่ะต่อมาหน้า23ค่ะ23จะค่อนข้างเยอะนะนักเรียน อันนี้มาทำ2ข้อก่อนนะคะ อันนี้นะคะเป็นเรื่องของสาเหตุและผลของความเปลี่ยนแปลง คำว่าสาเหตุนี่นะคะนักเรียนสอาสาหอเอตออุเหตุสาเหตุเนี่ยก็คือว่าทำไม มันถึงเปลี่ยนทำไมเรายังไม่ขี่เกวียนล่ะทำไมเราเลิกใช้เกวียนไปแล้วทำไมนะคะอันเนี้ยเยอะแยะเลยนะอย่างหน้าแรกที่เราเรียนก็คือเตารีดใช่ไหมเตารีดอันนั้นที่เราเลือกเครื่องหมายถูกเพราะว่ามันเป็นของใช้ในอดีตทำไมเราไม่ใช้แบบนั้นแล้วนะคะทำไมเรามาใช้เตารีดสมัยใหม่อันนี้เขาก็จะถามหาเหตุผลนะคะ และผลของความเปลี่ยนแปลง ผลของความเปลี่ยนแปลงก็คือว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเกิดขึ้นอะไรกับเรา มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา นะคะถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะเอามาดูข้อที่1ค่ะ คนในสมัยก่อน มักเดินทางโดยวิธีใด คนในสมัยก่อนมักเดินทางโดยวิธีใดทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่รู้นะคะ มันจะมีหนังหรือละครหลายๆเรื่องที่เป็นยุคเก่าๆยุคอดีตนะ ถ้าเราดูเราก็สังเกตดูนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแล้วอ่ะมาดูแล้วกันว่าคนในสมัยก่อนเดินทางโดยวิธีใด ทางเรือ ทางเรือนะคะ เขาถามว่าเพราะเหตุใด เพราะเหตุใดเราก็ต้องเขาถามว่าเพราะเหตุใดข้อนี้มี2คำถาม เขาถามว่าสมัยก่อนเดินทางโดยทางใด คำถามที่2ก็คือเพราะเหตุใด คำถามแรกเนี่ยเราตอบไปแล้วว่าเดินทางทางเรือนักเรียนก็ต้องมาตอบคำถามที่2ว่าเพราะเหตุใด เพราะ อาศัย อยู่ใกล้แหล่งน้ำ เพราะคนในสมัยก่อนค่ะ จะอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำทำไมเราต้องไปอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็น บึงใหญ่ๆกว้างๆนะคะบึงใหญ่ๆ แม่น้ำลำธารนะทำไมถึงไปอาศัยอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องดื่มน้ำค่ะ ถึงแม้ว่าบางคนจะขี้เกียจอาบน้ำไม่อาบน้ำหรืออะไรก็ตามนะก็ต้องดื่มน้ำ นะคะน้ำเอามาใช้ทำอาหารเอามาใช้ดื่มกินนะเอามาใช้อาบล้างนะคะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยปลูกผักปลูกข้าวเองนะคะคนไทยสมัยก่อนเนี่ยแทบจะทุกบ้านเลยปลูกข้าวเอง ปลูกพืชผักผลไม้เองเลี้ยงสัตว์เองฉะนั้นก็ต้องมีน้ำ นะคะในการทำสิ่งของพวกนี้ก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำนะคะ หรือใช้ เกวียน หรือใช้เกวียนก็จากหน้าที่แล้วนะคะเพราะว่าอะไรมันก็ต้องมีสักที่หนึ่งอะค่ะที่ไม่มีแหล่งน้ำนะคะมันก็ต้องมีบางจุดนะคะอย่างเช่น คนที่ไปหาของในป่าอย่างเงี้ยนะไปจับสัตว์ป่าหรือไปหาพืชผักผลไม้ที่อยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะคะก็ ต้องใช้เกวียนนะคะเพราะว่าเดินไปก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะเพราะ ยังไม่มี ถนน นะคะก็มันไม่มีถนนเนาะมันมีแต่แม่น้ำนะคะ เหมือนปัจจุบัน ไม่มีถนนเหมือนปัจจุบันนะคะ ก็ต้องอาศัยทางเรือนะ ทีนี้ข้อที่2นะคะ คุณครูขึ้นมาแล้วเพราะเหตุใดนักเรียนดูคำถามนะเห็นไหมข้อนี้ก็ถามเพราะเหตุใด อันนี้ก็มีเพราะเหตุใด นะเขาต้องตามหาเหตุผลนะ คนในสมัยก่อนจึงมักนิยมใช้ควายไถนา ไม่รู้ว่านักเรียนเคยเห็นไหมนะควายไถนา นะคะเอาควายมาไถนานะเพราะทำไมถึงใช้ควายไถนาเพราะ ในสมัยก่อน ยังไม่มี การผลิต รถไถนาก็มันไม่มีรถไถนาใช่ไหมคะก็ต้องใช้ควายสิ มันยังไม่มีรถไถนาก็ต้องใช้ควายสิใช่ไหมคะ คน จึงใช้แรงงาน จากสัตว์ คนจึงใช้แรงงานจากสัตว์นะคะอย่างที่ครูบอกนะคะบางที่เนี่ยก็ใช้วัว บางที่ก็ใช้ควายบางที่ก็ใช้ม้า ม้าตัวใหญ่ๆก็มีนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นพวกฝรั่งเมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้วัวหรือไม่ก็ม้านะคะเขาไม่ใช้ควายประเทศไทยเราจะใช้ควายนะคะแล้วก็วัวนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ3ค่ะ ข้อ3ถามว่าเพราะเหตุใด คนในปัจจุบันนิยมเดินทางทางบกมากกว่าทางน้ำ เดินทางทางบกก็คือเราเป็นคนปัจจุบันนี้ถูกไหม เดินทางทางบกก็คือใช้รถ กระบะรถเก๋งมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยนะคะมากกว่าทางน้ำไม่เรือไหมมีใคร ขับขี่ขึ้นเรือนั่งเรือมาโรงเรียนมีไหมหลังโรงเรียนเรามีแม่น้ำนะถ้าใครจะขึ้นเรือเรามาก็ มาขึ้นท่าเรือหลังโรงเรียนได้นะ แต่ว่าไม่มีแล้วทุกคนขับรถขึ้นทางบกมามากกว่าเพราะอะไรคะ เพราะ ตั้งบ้านอยู่ใกล้ถนน จำได้ไหมข้อ ไหนข้อที่1หรือข้อที่2นะหน้าที่บอกว่า ข้อที่2ใช่ไหมที่บอกว่าข้อที่1 ใช้เรือเดินทางทางเรือเพราะอยู่ใกล้แหล่งน้ำทีนี้เนี่ยปัจจุบันน่ะทำไมล่ะก็อยู่ใกล้ถนนไง ก็ต้องเดินทางทางบกนะคะ เดินทาง ได้สะดวก ก็จะเดินทางได้สะดวกกว่านั่นเองนะคะ ข้อที่4ค่ะคนในปัจจุบันใช้เตาไมโครเวฟในการอุ่นอาหารทำให้เกิดผลอย่างไร นะเตาไมโครเวฟบางบ้านก็ไม่มีบ้านครูก็ไม่มีเตาไมโครเวฟนะคะแต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนรู้จักไมโครเวฟเพราะว่าอะไรในเซเว่นนะคะหลังเคาน์เตอร์ที่จ่ายเงินน่ะ จะมีไมโครเวฟอยู่นะคะเวลานักเรียนไปซื้อขนมซื้ออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีขนมบางอย่างที่จะต้องอุ่นหรือกับข้าวหรืออาหารเนี่ย ต้องอุ่นใช่ไหมคะกินร้อนๆเนี่ยก็ไปให้ คนที่คิดตังค์แคชเชียร์นะคะเซเว่นเนี่ย อุ่นให้ก็ด้านหลังเขาอะค่ะที่เป็นตู้ๆนะ นั่นแหละ ไมโครเวฟนะคะก็คือใช้อุ่นอาหารทำให้อาหารมันร้อนขึ้นนะคะ ทำให้เกิดผลอย่างไร ข้างบนและรวดเร็วด้วยนะ ทำให้ เกิดความสะดวกรวดเร็ว ในการอุ่นอาหาร ถ้าเป็นสมัยก่อนยังไม่มีไมโครเวฟใช่ไหมคะก็เป็นเตาแก๊สใช่ไหมอยากจุดเตาแก๊สอยากจะอุ่นอาหารก็ต้องเทอาหารใส่หม้อไปใส่ จุดเตายิ่งสมัยก่อนนี่เตาถ่านอีกอ๋อก็ ทนกินเย็นๆไปนะคะนี่ก็สะดวกรวดเร็วนะคะข้อที่5ค่ะการใช้คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันมีผลอย่างไรต่อการดำเนินชีวิต เราเอาคอมพิวเตอร์มาใช้เพื่ออะไรคะ ทำให้สืบค้น ข้อมูลต่างๆสืบค้นข้อมูลนะคะอย่างเช่นเนี่ยคุณครูเนี่ยอยากจะรู้ประวัติของนักเรียนเพราะว่าคุณครูเอาประวัตินักเรียนใส่ไปในคอมพิวเตอร์แล้ว แต่ทีนี้คุณครูเนี่ยอาจจะลืมหรือคุณครูคนอื่นเขาอยากจะรู้เนี่ยก็ไปหาได้พิมพ์ชื่อนักเรียนไปมันก็จะขึ้นเลยนักเรียนชื่อนี้อยู่ห้องป .1/2 คุณครูชื่อลักติกาวงทนพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนขึ้นมาหมดเลยนะคะ ได้อย่าง รวดเร็วได้อย่างรวดเร็วด้วยถ้า ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ต้องไปเปิดเอกสารใบ สมัครนักเรียนมาเปิดดูก็จะช้านะคะ สามารถ จัดเก็บเอกสารได้มากมาย ก็คือเอกสารเนี่ยถ้ามันเป็นกระดาษนะคะมันเป็นกระดาษเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นปึกตั้งเบ้อเร่อเลย ตั้งเบ้อเร่อตั้งใหญ่ๆเลยนะคะแบบ เก็บหลายตู้มากแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นี่ก็คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็เก็บได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น การบ้านเป็นงานนะคะ หนังสือประวัติศาสตร์นะอย่าลืมนะคะ หนังสือประวัติศาสตร์ของ วันนี้นะคะ นักเรียนทำเลยนะคะ จะได้ไม่ต้อง มีงานเยอะแยะนะ เพราะว่าอันนี้มันไม่เยอะนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ